เข้าสู่มนต์สามนต์พี่น้องเอ๋ย มีคนยกผู้ช่วยมากมายหลายท่าน วันนี้เป็นเรื่องแล้ววันดีอันประเสริฐ
เป็นตะกี้เดีย ทัวร์ใส่กรอกอีสานใหม่
บริวาร งอกงอกนางงอกเป็นอย่างจังแก่ไฟจังสั้นล่ะลูก
เสด็จแม่เพคะ ไฟดูดเพคะ
ไฟดูดหรือยัง
พ่อเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้ว่า
นี่มันรู้ดีนะทอง
ลูกสาวของพ่อเนี่ยมันได้แหวนนั่น
เสด็จพี่เพคะ ถ้าหม่อมฉันมาแรงพ่อจะได้เสด็จพี่มาโค้งบ่เพคะ
แม่นแหละเพคะเพราะสันสิได้ลูกสาวเจ็ดบอกเพคะ
คุณบุญเอ๋ย
พระราชยังของพระองค์
องค์ชายขมอนอะไรไปทำเข้าสู่พิธีทีหลัง
เสด็จพ่อนี่มิตรชัยมอมฉันนี่
ตั้งดาว
ตามราชโองการของพ่อไปเอาลืมข้าวตลาด หาเมื่อดาวก็ลืมไปลืมมาทั้งหมดแถวโต สายหาย โอ้ย ใส่อยู่ตั้งปีแบบอื้อลืม เป็นบ่ได้หนังสือทำความเคารพ
เนี่ยตอนใส่บัวเพคะ
คุณบุญเอ๋ย ว่าเป็นการเสียเวลาของสุพิธีการในคุ้มครองลูกสาวของพ่อได้เลย
เอาตอนนี้เลยเป็นบ่พอ
ตอนนี้เลย
เงียบเงียบ เออ มาเสียงคือประยุทธ์
ไปเยี่ยมใช่ไหม
จะเบาหน้าประยุทธ์ประยุทธ์นั่นนะ ตลาดกูเอาปอเปล่าก้อนกูกับขี้เดียดอยู่ เออ
โอ้ยอย่าไปเยี่ยมใช่ไหม
เออยังว่าเนาะตามราชโองการของพ่อพญาสามน
นี่มา
เมื่อนี้ เรา ได้เวอร์สเตอร์ลูดได้รับฉันทานุมัติจากทางคณะท่านเจ้าภาพให้อ่านรายนามของผู้วายชน
คุณบุญเวอร์
ดรชาติที่วัง
มันคนละงานกัน
มันคนละงาน
เอาฉันซ่อมไว้เพื่อครับ
โอ้
ตามราชโองการของพ่อพญาสามน วันนี้ ที่ทำพิธีสยุมพรเรียกเนี่ยคุยพระธิดาทั้งเจ็ดพระนาง และก็ที่ทำพิธีอภิเษกสมรสพร้อมทั้งเจ็ดพระนางไปในโตเป็นครั้งยิ่งใหญ่อลังการไปเลยกันเลยทีเดียว วันนี้เราในนามเบอร์สเตอร์ลู อำมาตย์ฝ่ายขวาของพ่อพญาสามนขอเปิดงานเริ่มตั้งแต่วินาทีนี้เป็นวินาทีไต้ปน
ต้นไป
อันเดียวกันนั่นแหละพี่ครับ
บริวารฉันนะ จะไปลงคุณ
เมื่อประธานในงานกล่าวเปิดงานเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย
ขอบพระทัย
เจ็ดพระนางเจ้าพระธิดาของพญาสามน
ใส่ตา
ต่างก็ชะไมสายตามาใช่สุดใช่หนุ่ม
มาคนใดเรื่องของคนนั้นเด้อ
สีสุวรรณจันทุลาลูกหลา
พ่อพระไทยองค์ชายหนุ่มเมืองไหน
คู่แรกนี่ก็เหมาะสมกันดีเด้อน้องเนาะ
พระธิดาก็เอามาไล่ไปสวม
มึงได้กินแล้วไอ้ยายเสียมนั่นเองโอ้ยของหัก เงือบ่มาคนอ้วน
ความอ้วนขบวนวุ่นวาย
คู่นี้ก็เหมาะกันพอดีเด้อน้องเนาะ และคู่นี้ก็เหมาะสมกันคือกัน
พระธิดาทั้งเจ็ด
ความสุขจะมีแก่ลูกๆเด้อเหมาะสมกันดีที่สุดเลย เอาเรื่องลูกหลานเลยเบิ่ง
คนแล้วคนเรา จากนั้นพี่น้องเอ๋ยบัดนี้เป็นแรกแล้วเจ็ดพระนางสิเหลือคู่
ติดตาต้องใจผู้ใดก็แล้วผู้นั้น
ไฟนี่เนาะสีมีบุญเขาหอมสอนลูกสาวเจ้าหอพญา
เอาผู้นี้ก็เหมาะสมพอดีน้อง
เจ็ดพระนางหมายตาไว้ใช่แหละเมื่อกระส่งสืบพี่น้องเอ๋ย มาฝืนใจลูกผู้ลาลดจะหน้าลูกผู้น้อยบ่หมายสอนห่วงผู้ใดสาแล้วพี่น้องเอ๋ย
หาตาดีไหมคะพ่อ
ก็เหมาะสมพอดีแล้วน้อง ที่รู้สึกโอ้โหว่าเป็นอย่างยิ่งเลย
ในที่สุด
เด็ดพ่อเด็ดแม่
ลูกสาวของเราก็มีครูกันหมดเลยไหมคะพระองค์
ก็จังหวะที่เรา
บ่ท่านเบิดในพระเจ้าขาเหรียญลูกล่า
อ้าว สนใจจะตื่นเต้นและดีใจ
เหรียญลูกล่า
โรจนาพี่คะเสด็จแม่ถูกว่าลูกเบิ่งเอ๋ยๆเขาดูมีคู่กันหมดแล้วแต่โรจนาน่ะคงจะตื่นเต้นดีใจ แม่นบ่ลูกหลา
เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะยังใส่รจนาเหลือกอยู่บอกพี่คะเสด็จพ่อเสด็จแม่ รจนาว่ายืนอยู่นั่นสองคนน่ะน่าจะบ่100%พี่คะเสด็จพ่อ
ว้าย หมายความว่าองค์ชายที่มาจากต่างบ้านต่างเมืองมาถูกอกต้องตาหนูไปแต่คนเดียวเลยทีเดียว
บอเลยพี่คะเสด็จพ่อ
อีหยังวะ เอามาเท่าไหร่ทั้งหมดเนี่ย
ขอได้ใช่พระเจ้าค่ะโอ้ พระเจ้าครับ
องค์ชายมาจากต่างบ้านต่างเมืองมาถูกอกต้องตาลูกสาวของผู้ข่ามีแต่คนเดียวเลยเนี่ย
สิจะได้แล้วพระองค์เองก็ขึ้นมาอื่นดีซุ่มยืนนานเงียบๆนี่มันพระองค์ก็น่าแปลกใจได้พระเจ้าค่ะถือว่าพระธิดาตาถึงพระเจ้าค่ะ
หมายความจะไหน
กระเทยมัน
หมายความจะไหน
ว้ายอย่าให้เราโดนหลายกทม
เสด็จพี่ไปค่ะหม่อมฉันจัดการเองค่ะ
ถามมากันเลยเนาะ
นี่ พวกเจ้าสองคน แตกบ้านแตกเมืองมาบ้านเมืองของเราจุดประสงค์เพื่ออย่างตอบเรามาเดี๋ยวนี้ บอกเรามาเดี๋ยวนี้
พูดเลย
ถวายบังคมเสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ เสด็จพ่อเสด็จแม่ที่ว่าของดิฉันว่าบังคับฉันมาเนี่ย
ไม่มานะคะเนี่ย
แล้วพวกเจ้ามาอีหยังกัน
เสด็จแม่เพคะ ได้ยินข่าวว่าไส้แท้เขาสวนกวางนี่มีแต่แบบเลิศก็เลยว่าสิมาหาผัวไปดาบตาเสด็จแม่
เอาเราพอเข้าใจหมู่เจ้าแล้ว ไปแล่นมาอยู่หมู่คุณไป
เสด็จพ่อขึ้นจากเข้ามาไปแล่นใหม่เนาะเสด็จพ่อ
อาชีพเก่าแล้ว
แดนเซอร์สาวน้อยเขาบอกกันถมเทไป
สงสัยอีเฉินหลงอ่ะ จวนจวนถอดชุด
อ่ะ อุ้ย ฟ้า อีห่ามึงบ่จักที่สูงที่ต่ำมันน่ะ
โอ้ย เสด็จแม่เพคะ เสด็จพ่อค่อยแข็ง
เอามา เจ้าผู้ใดมาเนี่ย
พอมันมีหน้าที่เอามาก็เอามาแล้วพระเจ้าค่ะ
ไปจวนจวน
ที่ว่าตีข้อเรามาเจ็ดหมู่เมืองนั่น องค์ชายเขามากันหมดหรือยัง
เกณฑ์มาเบิดแล้วในพ่อเอ้ยๆ
คิดว่าดี
ชายโสดชายหนุ่มทุกหมู่เมืองหม่อมฉันเกณฑ์มาเบิด
ถ้าฉะนั้นก็ไปตีฆ้องใหม่
แต่ว่าขันมาเบิดก็บ่เบิดคักดอก เหลือผู้หนึ่งพระเจ้าค่ะ
เหลือผู้ใดล่ะ
เหลือบักเงาะป่าบ้าใบ้ มันผู้ฮ้าย ผู้ฮ้ายแม่นออกมาปฏิดาก็บ่เรียกดอกพระเจ้าค่ะ
เหลือบักเงาะป่าคนเดียว
ครับ
เอาละ เหลือบักเงาะป่าคนเดียว มาลูกสาวพอเลือกไป เลือกผู้เลือกเลย